หายไปประมาณสองอาทิตย์ช่วงที่เป็นโควิดพลาดตารางเลยจากที่เคยซ้อม
Three, two, one, let's go!
Appa, we're almost at the top of the bridge. ฮัลโหล เรากำลังจะเดินทางไป Ho Chi Minh ครับ ไปทำอะไรคะ ไปวิ่งครับ ไปวิ่ง ยี่สิบเอ็ด โลนี่พี่หัว เย้ นี่คือ the gang ที่จะไปวิ่งด้วยกันนะคะ ยี่สิบเอ็ด โล Ho Chi Minh
ใส่หน้ากากปลอดภัยไว้ก่อนนะเด็กๆ เย้ ขึ้นเครื่องไป Ho Chi Minh กันค่ะ แต่รู้อะไรไหม จากฮานอยไปกรุงเทพยังใกล้กว่าเลย ชั่วโมงกว่าเองค่ะ ไป Ho Chi Minh สองชั่วโมงนิดๆแน่
Hi, we're in Ho Chi Minh. โอ้โหอาเสือสองคนนั่ง Hi นั่งสบายเลยนะ
ที่ Ho Chi Minh มีร้านอาหารฝรั่งทันสมัยเยอะกว่าที่ฮานอยเยอะแยะเลยค่ะ กินเต็มที่
กินอร่อยเลย ยำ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 กินกับเขาด้วยนะ ทั้งหมดนี่เลยคือ Airbnb ที่เราจองไว้อะค่ะ ว้าว นี่คือไปจองห้องกัน ฮัลโหล สวัสดีครับ มา Ho Chi Minh ครั้งนี้นะคะ เราไม่ได้อยู่โรงแรม เรามาพัก Airbnb กัน ซึ่ง Airbnb อันนี้มันแบบกว้างมากใหญ่มาก อยู่ได้หลายคน มาเป็นหมู่คณะได้เลยค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูข้างๆตรงนี้ชึบมันคือ Airbnb อันนี้ค่ะ ข้างๆนี้เลย ราคาดีนะ เพราะมาหลายคนก็แบ่งๆแชร์ๆกันไป ดีมาก ได้ได้บ้านทั้งหลังเลยค่ะ เรามารับ bib วิ่งกันนะ ใช่ไหม เรามารับ bib วิ่งกันตื่นเต้นไหม
บรรยากาศงานวิ่งที่คุ้นเคย ถือว่าจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ รับเบอร์เช็คว่าบิบใช้ได้ แล้วก็ถึงเวลาช็อป
คืนก่อนแข่งแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าเลย ตื่นตอนตีสามเพราะว่าปล่อยตัวตีห้าก็ต้องไปเข้าคอกก่อน คอกเขาให้เข้าตอนตีสี่เราก็เลยจะตื่นตอนตีสามออกตีสามครึ่ง ตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยวิ่งยี่สิบเอ็ดโลไม่รู้จะเป็นยังไง เพราะว่าเราอ่ะไม่เคยวิ่งไกลขนาดนี้ ก่อนหน้านี้เนี่ยมีไปซ้อมมาแล้วที่ฮวนเคียม ตอนนั้นก็ซ้อมกันแบบสิบโลสิบเอ็ดโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปวิ่งกับคุณแดนนี่ซ้อมเด็กๆด้วย เขาก็ฝึกตื่นเช้ามาแล้วล่ะ เพื่อที่จะไปวิ่ง ทุกๆวันเสาร์อาทิตย์พอซ้อมเสร็จก็จะไปทานข้าวเช้าอะไรเรียบร้อย ก็เป็นกิจวัตรที่ทำกันมาทุกอาทิตย์เพื่อที่จะมาแข่งวันเสาร์อาทิตย์นี้ดังนั้นเนี่ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่ามีหายไปประมาณสองอาทิตย์ช่วงที่เป็นโควิด คือ Honda เป็นโควิดไปไงพลาดตารางเลยจากที่เคยซ้อม แต่ไม่เป็นไรน่าจะพอไหวแหละ เพราะว่าซ้อมไกลที่สุดก็ สิบหก โล นี่วิ่ง ยี่สิบเอ็ด โล แล้วก็เคยวิ่งมาแล้วก็น่าจะโอเค ที่ลุ้นคือว่าเด็กๆจะไหวไหมจะงอแงหรือเปล่าแค่นั้นเองลุยค่ะพรุ่งนี้เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เช้าวันแข่งแล้วนะ เดี๋ยวมาดูเด็กๆเด็กๆแต่งตัวน่ารักมากเลยอะ
มาถึงงานแล้ว ครึกครื้นเหมือนเคย มีบริการทาครีมกันแดดให้ด้วยค่ะ
โอ้โห เขามาแบบทาครีมกันแดดให้ด้วยอาจ๋า จ๋าจ้าจ๋าจ้า
แล้วก็ยืดเส้นยืดสายกันค่ะ
เด็กๆลงรถแล้วค่ะ ฮัลโหลพร้อมไหม พร้อมเปล่า ดูหน้าดิอัพแบลมากเลยอะเด็กๆอะ
Get ready, get ready. Four, three, two, one, let's go!
ครึ่งแรกแดนนี่อัปป้าลุยเลยค่ะ เข็นเด็กๆวิ่งกันไป วิ่งนำลูกโป่ง สองชั่วโมง สิบห้า นาทีมาตลอดเลย
อัปปะ We're almost at the top of the bridge. จะถึงยอดแล้ว วิวสวยมากเลยดูสิ So pretty. นักวิ่งคนอื่นก็วิ่งผ่านไปนะคะ ผมขอเติมพลังแป๊บนึงนะครับ I need to refuel, right? And all the runner are running. Good job, boys.
เราซ้อมกันมาแค่ สิบหก นะคะ จบ สิบหก โลปุ๊บ เกิดอาการทันที มามาเลยเอามาแบก He's chill หนุกไหม
แต่เราเอาที่เขา happy ค่ะ ไม่อยากอยู่บนรถ อยากให้เดินอุ้มก็ได้ค่ะ อุ้มกันไป เข็นรถเปล่าเดินยาวๆเลยจ้า ตั้งแต่ สิบหก กิโลยาวจนถึง ยี่สิบเอ็ด กิโล ไม่ได้ใช้รถเข็นเลย
เด็กๆผัดกันหลับนะ สลับกันหลับ จะถึงแล้ว อีกนิดนึงนะคะคุณแม่ค่ะ เข้ามาแล้ว เมื่อกี้เข้ามาเหมือนแบบว่า เป็นดาราดังเลยทุกคนกรี๊ดให้
วิ่งเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านดูสิ บังเอิญใส่ชุดเหมือนหมอมีด้วยดูชุดเขา พร้อมไหม ไงล่ะ เตรียมกลับบ้านแล้วเนาะใช่ไหมคะ
และแล้วในที่สุดนะคะ เราก็กลับมาถึงบ้านที่ฮานอยเวียดนาม เป็นทริปที่สนุกมากเลยค่ะ ได้เที่ยว Ho Chi Minh ได้ไปวิ่ง Half Marathon ยังดีนะ มีซ้อมไป แต่ว่าเด็กๆตรงเวลามากค่ะ ซ้อมมาแค่ไหนผมจบแค่นั้นเลย มามานี่ก็เลยได้ออกกำลังกายเดินแบกเด็กๆกัน เพราะว่าเขาไม่ยอมแล้วอยู่ใน stroller แล้วถ้าเกิดให้เขาอยู่ในรถเข็นนะ เขาก็ร้องไห้แล้วก็เลยเอาเขามาแบกค่ะ เดินไปด้วยแบกไปด้วย ออกกำลังกายขาเต็มที่ สนุกมากเลย เดี๋ยวคราวหน้าเราจะไปไหนกัน มีแผนแล้ววางทริปเรียบร้อย ไปปั่นจักรยานกัน คอยติดตามพวกเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กด follow นะบน Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ค่ะ พบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย